ค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านรถไถ ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะคะ วันนี้ มีคูโบต้า L สามหกศูนย์แปด เป็นตัว เอส พี มานำเสนอ อีกหนึ่งคันนะคะ ตัวรถใบดันแล้วก็มี ผานพวนนะคะ ใบดันยังเต็มๆสวยๆอยู่นะคะ คันนี้ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ มากับ ดี เอช ยี่สิบสอง ห้า อี นะคะ เป็นผานพวนนะ ค่ะ ยางหน้าก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยางหลังก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ก็เช่นเดิมนะคะ มีฟรีเช็ครั่วซึม เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ค่ะ แล้วก็มีฟรี จัดส่งให้อีก สามร้อย กม.นะคะ รถไปตามสีเดิมค่ะ รถไปตามสีเดิมค่ะ กระทะเดิมนะคะ แล้วก็สีด้านบนสีเดิม มีการขัดเงาขึ้นมาใหม่นะคะ หลังคาใหม่ เบาะหุ้มใหม่นะคะ ตัว เอส พี เกียร์ก็จะเปลี่ยนมาอยู่ที่คอพวงมาลัยแล้วนะคะ ก็ใช้งานง่ายขึ้นกว่าตัว ดี ที เนาะ ค่ะ ระบบไฟหน้าไฟท้ายไฟเลี้ยวติดหมดนะคะ เครื่องยนต์สามสูบเช่นเดิมค่ะ กับพวก สามสิบหก แรงนะคะ ตัวนี้รถ รถบ้านนะคะ รถเครื่องเดิมค่ะ ใบดำเต็มๆ สวยๆเลยนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ สาม หก ศูนย์ แปด ห้า สาม ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง ค่ะ ร้าน ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ เปิดร้านทุกวันนะคะ แปดโมงเช้าจนถึง ห้าโมงครึ่ง ไม่มีวันหยุดค่ะ เปิดตลอดเต็มอาทิตย์ สามร้อยเจ็ดสิบห้า วันนะคะ ลูกค้ามาชมรถหน้าร้านกันได้นะคะ หรือจะจบออนไลน์ก็ได้ค่ะ การจบออนไลน์ การจบหน้าร้านก็ชี้แจงไว้แทบจะทุกคลิปนะคะ หน้าร้านเรามีหน้าร้านจริงค่ะ ค้าขายจริง จัดส่งจริงนะคะ ลูกค้ามาที่หน้าร้านค่ะ ก็ ทำสัญญาจอง ทำสัญญามัดจำนะคะ จ่ายค่ามัดจำค่ะ แล้วกำหนดวันที่จะไปส่งรถนะคะ แล้วก็จ่ายส่วนที่เหลือค่ะ ส่วนลูกค้าออนไลน์ค่ะ ก็สามารถ add เฟซ add เฟซบุ๊ก ว.เจริญแทรกเตอร์วังสามหมอได้นะคะ หรือว่าจะ add ไลน์ก็ได้นะคะ วิดีโอคอลดูรถต่างๆได้นะคะ วิดีโอคอลดูหน้าแม่ค้าดูหน้าเจ้าของร้านได้นะ ค่ะ ดูบัตรประชาชนดูอะไรต่างๆนานาได้หมดนะคะ ก่อนที่จะโอน มัดจำเนาะ ถ้ายังไม่มั่นใจเนาะค่ะ แล้วก็การมัดจำก็จะขึ้นอยู่ตามระยะทางขนส่งนะคะ ถ้าอยู่ไกลก็บางทีก็หนึ่งหมื่น สองหมื่น สามหมื่นก็มีนะคะ ภาคเหนือภาคใต้ค่ะ ตะวันออกตะวันตกเนาะ ค่ะ มาหน้าร้านก็เช่นเดียวกันนะคะ จองมัดจำค่ะ แล้วก็ส่วนที่เหลือค่ะ ก็ไปจ่ายตอนรับรถนะคะ ค่ะ สามสิบหก แรงก็ใช้ในครัวเรือนนะคะ ตัวนี้มันก็จะคล่องตัวกว่า ตัว ดี ที เนาะค่ะ จาก จากเกียร์ ด้านข้างแล้วก็ขึ้นมาอยู่ที่คอพวงมาลัยเนาะค่ะ ใช้คล่องค่ะ ยางหน้ายางหลังก็ใช้ได้ สองสาม ปีอยู่เนาะ ค่ะ กระทะเดิมๆไม่มีแตกไม่มีร้าวค่ะ ใบเต็มสวยๆ เช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ฟรีค่ะ ดูลูกหมากลูกปืนล้อค่ะ ทำนาทำไร่ทำสวนนะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่ค่ะ ตัวนี้เป็นรถ ตัวนี้เป็นรถไร่นะคะ รถไร่ค่ะ ค่ะ พี ที โอ ปั่นทำงานปกตินะคะ พวกหู พวกหูพวกนี้ก็ยังหูเดิมๆอยู่นะคะ ยังไม่มีการ อ่า เอาไป ทำเพิ่มทำใหม่เนาะค่ะ แขน มาเดิมๆ จากเจ้าของเดิมนะคะ ช่วงท้ายค่ะ ยังไม่ผุเนาะ ก็มีถลอกนิดๆหน่อยๆค่ะ พื้นค่ะ เครื่องเดิมไม่ได้ทำเครื่องนะคะ ระบบหม้อน้ำปกติดีนะคะ
ล้อแน่นโฟวิน
ค่ะ พวกโฟวินแน่นดีนะคะ ชุดล้อชุดอะไรก็แน่นดีค่ะ
ลูกหมากก็แน่น
อืม เครื่องไม่มีอายนะคะ เครื่องเดิมค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีนะคะ แน่นๆนะคะ ไปใช้ต่อยาวๆเลยนะคะ ศูนย์แปดแปด ศูนย์สามหก ศูนย์แปดห้าสาม ศูนย์แปดห้า ศูนย์แปดเจ็ด หกห้าแปดหนึ่ง คันนี้เดี๋ยวใส่ใบคัดท้ายให้ใหม่นะคะ หางตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวใส่ใบคัดท้ายให้ใหม่นะ ค่ะ ตจหนึ่งหกห้าศูนย์ชัยภูมิค่ะ ฝากไว้อีกหนึ่งคันนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ